ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเซิร์ฟที่เป็น mod ในเกม Among Us นะครับ ผมเห็นใน Discord ว่ามีโหมดใหม่เข้ามาชื่อว่า Jester แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ หาคำอธิบายก็ไม่มี โหมดอื่นนี่เราเล่นหมดแล้วนะฮะ ซอมบี้ คริสต์มาส Standard นี่ก็ปกติเลยนะครับ Twin ฝาแฝดนะฮะ อ่ามาลองเล่นดู Jester เล่นยังไงก็ไม่รู้ เอ้า ผมเป็น Impostor แล้ว เฮ้ย ผม kill ไม่ได้ คือห้าม kill แล้วเพื่ออะไรอะ ทำยังไงอะ ลงหลุมได้ฮะ คือต้องรอโหวตกันอย่างเดียวเลยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ลองตัดอันนี้ดู ตัด reactor อ้าวทำไมตัดไม่ได้ วัด ตัดไม่ได้ครับ สีน้ำเงินกดปุ่ม กดทำไม ฉันเป็น impostor เองแหละ สีน้ำเงินเป็นแฮกเกอร์ ฉันสงสัยสีเหลืองเนี่ย โหวตเขาออกเลย เอา ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วย เออ งง เอาละครับ เรากลับมาอยู่กันในโหมดปกตินะฮะ ในเซิร์ฟปกติ สำหรับ Jester เมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วมัน kill กันได้นะฮะ แต่ว่าพอลองเล่นดูแล้วมันก็เหมือนโหมดปกติเลยนะครับ แสดงว่าไอ้ตรงที่ผมไม่มีปุ่ม kill นี่คือ bug นะ มันมี bug อย่างนี้ด้วยเหรอ กด kill ไม่ได้แล้วจะชนะได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห ไม่ kill กันเร็วจัง สีเหลืองเป็นคน report เขียวเข้ม kill ที่อาวุธเลย เขียวเข้มน่าสงสัย สีเหลือง ไม่ ฉันไม่ใช่ ฉันเกือบถูก kill แล้วด้วย ลาก่อนเขียวเข้ม เขียวเข้มโดนไป โอ้เกมไวมาก โอเค เขียวเข้ม สีเหลือง สีขาว ห้องไฟสองอัน storage นะฮะ เอ๊ะ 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 มีเปล่า มีเปล่า เออ เออ สีชมพูโดนคิว เขียวเข้มคน report เมื่อกี้เขียวอ่อนใช่ไหม ทิ้งขยะ เขียวอ่อนโอเค ที่ไหนอะเจอที่ไหนกัน สีชมพูโดน kill ในห้อง security น่ะ สงสัยใครไหม impostor น่าจะลงท่อแน่เลย อาจจะนะ น้ำเงินโหวตสีขาว ทุกคนโหวตข้ามหมด ร่วมมือกันดีให้ห้องนี้ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นานๆจะเจอที เพื่อน ping อ่ะเพื่อน lag กัน โอ้ไม่ค่อยทำงานกันด้วย งานก็ไม่ได้เยอะเลยนะ ฟ้าอ่อนเดี๋ยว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 เอ๊ะสีขาวอยู่ มีคนดูกล้องอยู่ฮะ เหลืออีกสองอัน ดาวน์โหลดเขียวอ่อนมาโอเค เขียวอ่อนโอเคนะฮะ สีเหลือง สีเหลืองไปไหนไปไหนไปไหน โอเคอยู่ด้วยดิเขียวอ่อน เออ น้ำเงินโดนคิว สีเหลืองเป็นคนเจอที่ที่ขยะเลยสีดำน่าสงสัยฉันอยู่กับสีเขียวอ่อนนะ ฟ้าอ่อนนะอยู่ไหนน่ะฉันอยู่ในห้องกล้องน่ะฉันอยู่ที่ cafeteria โอเค skip แล้วกันสีม่วงโหวตผม สีขาวไม่ทันได้โหวตใช่ไหม สีขาวสงสัยผมแต่ไม่ได้โหวตสีม่วงโหวต แล้วเขียวอ่อนก็ไม่แก้ต่างให้ผมเลยอยู่ด้วยกันออกจะบ่อยแก้ต่างให้หน่อยดิเพื่อนใจร้ายเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นตอนนี้คือสงสัยสองคนนะฮะสีขาวกับสีม่วง สีม่วงวิ่งมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีหยุดมีหยุดมีหยุด มีหยุดมีหยุดนะสีม่วงนะ แกโหวตเรานะเมื่อกี้แกโหวตเรานะ ไปไหนไปไหน ไปไหนละสีม่วง สีเหลืองโดนคิว สีขาวแน่เลยผมว่า เขียวอ่อนเป็นคนเจอฮะ ในห้อง Security น่ะ ฉันเห็นบางคนเดินออกไปน่ะฟ้าอ่อนแกเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ห้อง Security นะ ฉันอยู่ที่ cafeteria คิดว่าสีสีดำ What โอ้ โอ้โห ไม่ได้ดูอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาสังเกตสังเกตนิดนึง แล้วก็อยู่ด้วยกันออกจะบ่อย ชัวร์เลยฮะสีขาววิ่งมาหาแบบ มีคนอยู่ตรงนู้นตรงนี้ไหมจะคิว จะคิวจะคิวแน่นอน สีขาวกดปุ่ม ว่าแล้ว ฟ้าอ่อน ได้ยังไงโอเคฟ้าอ่อนก็ได้ฉันทำอะไรผิดเหรอ ทำไมเป็นฟ้าอ่อนล่ะเขาวิ่งตามฉันน่ะแล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากห้อง Security ด้วย เขียวอ่อนนี่ก็แบบ เชื่อคนง่ายนะ อ้าว <laughs> โอเคโอเค หลุดไปคนหนึ่ง อ้าว เขียวอ่อนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ เขียวอ่อนชื่ออะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขียวอ่อนคือคนไหนอ่านี่ไงเจอแล้ว ความแค้นส่วนตัว สีขาว report ฉันอยู่ที่แอดมิน ฉันอยู่ที่ navigation นะ สีม่วง kill สีดำ ที่ในแอดมินอ้าว โอ้โหแล้วเพื่อนก็โหวตกันแล้ว ทำไมห้องนี้แบบเชื่อคนง่ายจัง ไม่ถามอะไรสักหน่อยเหรอ สี่คนฮะโหวตผม อ่ะแต่ไม่เป็นไรความแค้นส่วนตัว เอออ่ะโอเค สีน้ำตาล สีเขียวเข้ม เอาเขียวเข้มนี้บั๊กอีกแล้ว แล้วยืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ดาวน์โหลดพร้อมกันเหรอ เป็นไปได้เหรอ ตรงนี้เราไม่มีเลยนะฮะ รอเพื่อนไป ห้องห้องแลบกัน ไม่อยากไปคนเดียว เอาฟ้าอ่อนโดนคิว สีส้มออกเกม สีชมพูเป็นคนเจอฮะ สรุปเขียวเข้มนี่คือสีเหลืองใช่ไหม หรือว่าเขียวอ่อน ไม่มีชื่อทั้งคู่เลย What ใคร report นะ สีชมพูใช่ไหม ที่ไหนล่ะ สีชมพูไม่ยอมพิมพ์ สีน้ำเงินโดนไปสามโหวต ทำไมอ่ะ สีน้ำเงินโดนโหวตได้ยังไง สีชมพูไม่ใช่ฮะ โอ้โห บั๊กสองคนเลยเหรอ คนมีมีดบนหัวกับคนที่ไม่มีมีดบนหัว เอ่อ ผมเข้ามาทำไมเนี่ย ทำไมไม่เปิดไฟ ไม่เป็นไร มาแล้วก็ทำงานเลย เฮ้ยอย่านะ อย่านะ อ่ะ เนี่ยฮะ เอาไปวางขึ้นขอบสีฟ้าคืออันนั้นนะฮะ เออ นั่นไง เขียวอ่อน ลงท่อพอดีด้วย สีน้ำเงินน่าสงสัย สีดำไปสงสัยผิดคนน่ะ ไปสงสัยสีน้ำเงิน น้ำเงินออกไปแล้วครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เขาออกไปแล้ว เขียวอ่อนหายไปไหน ตรงโต๊ะก็ไม่มีเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่า รู้สึกมันจะมีบั๊กอันนี้อยู่นะฮะ บั๊กที่ล่องหนน่ะ เวลาถ้าเกิดกดปุ่มแล้วลงท่อพอดี จังหวะมันแบบเป๊ะๆจริงๆ บางทีคือมันจะบั๊ก Impostor ล่องหนเลยนะฮะ นี่ไง อ่ะแต่ทีนี้น่าจะรู้แล้ว ขาวกับดำอยู่ด้วยกัน สีดำ พระเจ้าช่วย ไม่ใช่ฉันสีขาว ฉันสาบานเลย แกไม่ดูเลยเหรอ อีกคนนึงมันไม่ยอมพิมพ์อะไรเลยเนี่ย อ้าว ยังรอดอยู่ ทำไม <laughs> ทำไมเขียวอ่อนไปโหวตข้าม ใช่ไหมเขียวอ่อนน่าจะเป็นคนโหวตข้าม นี่ไง โผล่ขึ้นมา ตอนแรกไม่มีฮะ บั๊กนะครับ บั๊กท่อ ต้องกดปุ่มอ่ะ สีดำกดปุ่มไปแล้วนี่ ไม่มีปุ่มไม่กดแล้ว น่า <laughs> สงสารสีดำ สีขาวเฮ้ยมาดูหน่อยเฮ้ย เรียบร้อย